เบิ่งคนครับพี่น้อง สำบายคักสำบายแหน่ซุมื้อนี้
ข้อย
สำบายโพดสำบายเหลือ
มีผัวหากินเนาะพี่น้อง
เฮ้ย
มีผัวหากินเจ้าสิเอาจั่งใด ข้อยสำบายแค่เนี้ย
บอกให้ไป อั่น ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ถ่ายก็ถ่ายอยู่นั่นเด้ก็ถ่ายแม่ลอกมา
สิได้รับสมัครพนักงาน สาวสาวมา อั่น เป็นตากล้องให้อยู่พี่น้อง
ก็
เจ๊แว่นเลาทำงานบ่ผ่าน
บ่ได้ว่าเดะล่ะ
ฮะ
ก็เอาแหม
เอิ้นให้แหน่เร็ว
ต้องเฮ็ดงานเดะข้อยสินั่งเป็นเจ้เดะบัดนี้ข้อยสิบ่ได้ย่าง
ฮะ เออ เออ
ขาข้อยสิบ่ได้แตกเดะข้อยสินั่งทาครีมหอมงามหอมหอม
อืม นั่งโลด
อืม มีคนมาหาเงินให้ข้อยใช้
พนักงานสาว
ไคตั่ว
ตากล้องนะครับพี่น้องเด้อ
มาเลยจัก3-4 คน
เออ ว่า
เอาคนมีผัวบ่
<laughs> บ่คนมีผัวเด้อ เอาแต่ผู้สาว <laughs> ผู้สาวมาเป็นตากล้องให้ซุปเปอร์ยาวครับ อืม
โอ๊ย
นี่บ่ผ่านครับ ทำงานบ่ผ่านนี่
ผ่านดอก บ่ผ่านเลยเลย
บอกให้ถ่ายคลิปให้ซื่อก็บ่ถ่ายแหม
ถ่ายได้อยู่ก็สิให้ฉันเว้าไวไวนั่นล่ะเดี๋ยวฉันเว้าไวไว
ก็เว้าไปตั่วเนาะ เว้าสู่พี่น้องฟังตั่ว
อ้าบ่แม่นผีบ้าสิเว้าผู้เดียวได้
บ่ได้เว้าผู้เดียวเดะล่ะ เว้ากับพี่น้องก็ว่าตั่ว นี่บอกให้ถ่ายยามใดว่าแต่เจ้าของ อั่น คือจั่งสิเป็นบ้านี่เว้าผู้เดียวพะนะ
เว้าผู้เดียวบัดนี้แหมบ่มีคนถามฉันเนาะ
เออ
ฉันมีคนถามฉันจั่งค่อยตอบได้เดะ
อืม หาแต่มีคนถามหยัง
เว้าไปเลยแม่นบ่
ก็เว้าไปโลดตั่ว
นะสมองมันบ่ ฉลาดปานนั้นสิไปเว้า คำเว้าได้ฉลาดปานนี้
<chuckles> เอา
ไปต่อไปซุปเปอร์ยาวทำหน้าที่
ครับพี่น้อง ว่าจะเร่งให้แล้วครับมื้อนี้ รถก็แล่นได้สองคันครับ พี่หลงก็ร้างอีกแล้ว ตาเป็ดก็ซ่อม มื้อวานก็แล่นบ่ได้เต็มมื้อครับ ลมรั่ว ตีนเบรก รั่วครับ ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนใหม่ เพิ่ง เปลี่ยนเสร็จนะครับผมก็เพิ่งได้ทำงานวันนี้นะครับ เมื่อวานก็วิ่ง แทบจะวิ่งคันเดียวก็ว่าได้นะครับ วิ่งได้แค่ครึ่งวันครับตาเป็ดเมื่อวานนี้ เป็นหยังคือบ่ออกรถใหม่ ดัมใหม่ พี่น้อง มันหลายอย่างครับพี่น้อง รถดัมใหม่ก็ต้องมีงวด มีภาระอีกนะครับ มีภาระอีก แล้วทีนี้ก็ทำให้โชเฟอร์นี่ครับ บุคลากรบุคคลเรานี่ก็ต้องหาเพิ่มนะครับ พอหาเพิ่มแล้ว งานก็ต้องหาเพิ่มคือกันนะครับ ซึ่งประเด็นหลักๆคือการหางานนี่ครับพี่น้อง เราบ่อยากไปดิ้นรนแย่งชิงกับผู้ใดให้มันมากมายนักนะครับ ก็เลยเอ้า มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ไปก่อนครับ เร่งงานครับ ใช้ไรวันนี้ ไอ้สายฝนวันนี้ครับ งานทอยครับ 200 กว่าเที่ยวครับ มันเหลืออยู่ประมาณ 100 กว่าเที่ยวครับ น่าจะจบนะครับ ถ้าไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็ตักได้ไปแล้ว100เที่ยวนะครับ110เที่ยวอยู่ครับเมื่อวานนี้ วันนี้ก็น่าจะ100กว่าครับ รถแมคโครใหญ่นี่ครับพี่น้อง มันดียามงานทอยจั่งซี้แหละ ถ้าแมคโครเล็กนี่ครับ ตักนี่วันหนึ่งงาน100กว่าเที่ยวนี่ไม่เสร็จนะครับ ไม่เสร็จนะ เสร็จก็ต้องเฮ็ดคักอีหลีครับ จั่งค่อยได้100กว่าเที่ยวเดะครับ รถน้อยนี่ แมคโครใหญ่ก็100กว่าเที่ยวก็ได้ชัวร์ๆครับ ถ้าทำงานนะครับ ถ้ารถมันได้ทำงาน ถ้ารถดัมบ่มีปัญหาหยังครับ งานทอยปากบ่อเป็นเป้าหมายแรกที่ทีมงานของเรานะครับ จะรับครับ สเปดเดี๋ยวนี้ครับ มีปัญหาครับคันนี้ ล็อกกี้นี่ เรื่องฝาเกียร์ครับ ยังไม่จบครับ อันนี้แลนเกียร์เดียวครับเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์ถอยครับ ถ้าเข้าเกียร์อื่นไปแล้วมันไม่ได้นะครับมันแข็งนะครับมันน่าจะเป็นที่ฝาเกียร์หรือเปล่านะครับ ว่าผมรื้อออกมาแล้วมาทำดู ฝาเกียร์มันเนี่ยค่อนข้างจะฝืดนะครับเข้าฝืด ติดติดขัดขัดครับ อ้ายเนาะพี่น้องบ่มีหยังยากบ่มีหยังง่าย ทุกอาชีพครับ มาเศร้ากับบ่นไป ว่าจะเร่งงานนี้ให้จบแล้วก็ จะเอารถคันนี้ครับผมเอาน้องสายฝนนี่ไป ลงบ่อนะครับตักดินให้กับเสียสราวุธนะครับ ทีนี้ครับ ตักดิน น่าจะอยู่ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ อาทิตย์กว่าๆนะครับ ส่วนทีมงานขุดบ่อสมทบของเรานะครับสารวัตรก็ ลาพักผ่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ที่3แล้วที่2แล้วครับ พรุ่งนี้ลงงานครับสารวัตร พักผ่อนอิ่มแล้วครับ นอนจนตาตูบแล้วนะ320 DGC ครับ กับคันเร่งเบอร์8นะครับ กระบอก มุ้งกีนี่มี หยดซึมอยู่ครับ อนาคตได้เปลี่ยนครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้รั่วแรงมากนะครับผมก็ ยังได้อยู่ครับ น้ำมันไฮดรอลิกถังหนึ่งก็ได้2 อาทิตย์อยู่ครับ ก็เลยถือว่ามันยังไม่อาการหนักนะครับ ถือว่าอาการบ่หนักเด้พี่น้องถ้าได้2อาทิตย์อยู่ อาการไม่หนักก็แสดงว่า ไปได้ครับทำได้ แต่ถ้าวัน3ถังถังหนึ่งได้บ่เกิน 3-4 มื้อถือว่าหนักแล้วครับพี่น้อง ถังหนึ่ง ได้ 3-4 มื้อถือว่าหัวแห้งครับ ต้องหามื้อจอดเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถังหนึ่งเราได้2อาทิตย์อยู่ก็ถือว่า ยังไม่ร้ายแรงครับยังไม่รุนแรงนะครับยังไม่รั่วแรง ออกดิน น้ำมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ลอกนานี่ ไม่เปลืองนะ ได้งานเยอะครับ แต่ถ้าเป็นการขุดสระแล้วก็ดินแข็งๆหน่อยนี่ครับ200ลิตรได้งานบ่หลายครับ อ่ะน่าจะจบได้ครับวันนี้ครับ จะจบได้ครับน่าจะจบได้